ร้านอาหารตามสั่งขวัญใจชาวธรรมศาสตร์รังสิตอยากให้มาขายข้างบ้านจริงๆเลย ชื่อร้านป้าสมบูรณ์ค่ะ เมนูของที่นี่เป็นเอกลักษณ์มีกลิ่นอายของปักใต้ เรามาตอนร้านเปิดนั่งรอแป๊บเดียวคนเต็มร้านเลย จะสั่งแบบราดข้าวกับข้าวก็ได้มีหมด จับคู่ได้เลยทั้งหมูไก่กุ้งหมึกแต่ไม่มีหมูกรอบนะ จานไหน mix แล้วไม่ match พี่เขาก็แนะนำให้ด้วย เริ่มที่ข้าวคั่วกลิ้งไข่กับกุ้ง กุ้งสดเด้งดึงและตัวใหญ่คั่วมากับไข่อย่างนัวพริกแกงเนี่ยอร่อยอะเผ็ดปรูดปรี๊ดแต่ก็ไม่โหดมาก ข้าวราดแกงเขียวหวานปลาหมึกหมึกก็สดสดชิ้นใหญ่พริกแกงเขียวหวานหนักมือดีเข้มข้นสุดๆ นานๆจะได้กินหมึกดีขนาดนี้เอามาอีก ข้าวหมึกคั่วพริกเกลือ กระเทียมแน่นๆเผ็ดนิดๆเค็มกำลังดี กุ้งผัดกะปิสตออร่อยมากอะหอมกะปิเค็มเผ็ดกำลังดีมีเปรี้ยวตบท้ายยิ่งทำให้อร่อย ประทับใจแรงทั้งรสมือและความคุ้มค่า ติดใจมากไปกินมาสองรอบและทั้งที่ไม่ได้อยู่แถวนี้นะ และที่เด็ดไม่แพ้กันคือตระกูลหมูนุ่ม ข้าวหมูคั่วไข่เนี่ยอย่างนัวเลย เติมน้ำปลาพริกหน่อยคืออร่อยจบ หนึ่งในจานที่เราชอบที่สุดคือหมูนุ่มทอดพริกกระเทียม อร่อยขนาดนี้พี่ทำได้ยังไง ตบท้ายซดต้มจืดเต้าหู้หมูสับ เมนูง่ายๆที่ทำเองก็ได้ แต่ที่นี่อร่อยอะมาแล้วก็อยากมาอีก เพราะเป็นร้านที่อยากให้มาอยู่แถวบ้านจริง ๆ อร่อยแม่ครัวใจดี คุ้มทุกหยด ร้านป้าสมบูรณ์อาหารตามสั่งอยู่หลังมธ.รังสิตฝั่งเชียงราก เปิด9โมงครึ่งถึง2ทุ่มปิดทุกวันจันทร์จ้า